หลุมดำ Black holes
Swear I won't forget this, why do I regret this?
ถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอวกาศแล้ว สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในปัจจุบันคือความลึกลับของหลุมดำนั่นเอง หลุมดำคือบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังงานมหาศาล มีแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงมาก ไม่มีอะไรที่จะสามารถหลบหนีจากการดูดกลืนของหลุมดำได้ ไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่แม้แต่ดวงดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ หรือแม้กระทั่งแสง ในช่วงเวลาไม่กี่ปีมานี้ นักฟิสิกส์ นักดาราศาสตร์ ได้ค้นพบข้อเท็จจริงมากมายเกี่ยวกับหลุมดำ การค้นพบแม้แต่เพียงข้อมูลเล็กน้อยในปัจจุบันเกี่ยวกับหลุมดำนั้น จะส่งผลต่ออนาคตของมนุษยชาติอย่างมากมาย นี่คือข้อเท็จจริงและทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับหลุมดำที่คุณควรรู้ หลุมดำถูกค้นพบครั้งแรกโดยคาร์ล สวาร์ซิลในปี 1916 แม้ว่าการมีอยู่ของหลุมดำจะได้รับการยืนยันในช่วงศตวรรษที่ 18 แต่คาร์ล สวาร์ซิลซึ่งเป็นนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน คือผู้ค้นพบคนแรก โดยยืนยันด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของ Albert Einstein เป็นครั้งแรกในปี 1916 โดยได้ระบุลักษณะของหลุมดำได้ เขายังวางรากฐานของทฤษฎีหลุมดำโดยใช้สมการทั่วไป เพื่อแสดงให้เห็นว่าวัตถุที่มีมวลเพียงพอจะมีความเร็วหลบหนีเกินความเร็วแสง หลุมดำไม่สามารถสังเกตได้โดยตรง เนื่องจากแสงไม่สามารถหนีจากแรงดึงดูดมหาศาลของหลุมดำได้ เราจะไม่สามารถมองเห็นหลุมดำได้โดยตรง แต่สามารถสังเกตเห็นได้จากแรงโน้มถ่วงของมัน ที่ส่งผลกระทบต่อวัตถุอื่นๆบนท้องฟ้าในบริเวณใกล้เคียง โดยมองดูจากรังสีที่ถูกปล่อยออกมาจากหลุมดำ ซึ่งภาพเหล่านี้ถูกถ่ายภาพได้โดยกล้องโทรทัศน์ ทั้งในและนอกโลก ในปี 2019 นักวิทยาศาสตร์ได้ถ่ายภาพหลุมดำได้ครั้งแรก ที่อยู่ห่างออกไป 500 ล้านล้านกิโลเมตร มันถูกถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์เครือข่าย 8 แห่งทั่วโลก หลุมดำมวลมหาศาลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 40 พันล้านกิโลเมตร และมีมวล 6.5 พันล้านเท่าของดวงอาทิตย์ของเรา หลุมดำถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท หลุมดำมี 4 ประเภทโดยแบ่งออกเป็น 3 ข้อเท็จจริงและอีก 1 สมมติฐาน Stellar Black Holes หรือหลุมดำดาวฤกษ์ เป็นหลุมดำขนาดเล็กที่มีมวลตั้งแต่ 5 ถึงหลายสิบเท่าของมวลอาทิตย์ เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ Supermassive Black Holes หรือหลุมดำมวลมหาศาล เป็นหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดที่มีมวลตั้งแต่หลายแสนถึงพันล้านดวงมวลอาทิตย์ สาเหตุของการเกิดหลุมดำประเภทนี้ยังไม่สามารถระบุได้ Intermediate Black Holes หลุมดำระดับกลาง จะมีมวลมากกว่าหลุมดำดาวฤกษ์อย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็มีขนาดน้อยกว่าหลุมดำมวลมหาศาล หลักฐานคือเฮหวัตถุในท้องฟ้า หรือในอวกาศดังกล่าวมาจากนิวเคลียสของกาแล็กซี่ ที่มีความส่องแสงสว่างออกต่ำมาก Primordial Black Holes หลุมดำดึกดำบรรพ์เป็นหลุมดำสมมุติที่อาจเกิดขึ้นได้ไม่นานจากบิ๊กแบง มวลของพวกมันอาจน้อยกว่าหลุมดำดาวฤกษ์ สตีเฟน ฮอปกินส์ศึกษาหลุมดำเหล่านี้ในเชิงลึก และพบว่าอาจมีน้ำหนักเพียง 100 ไมโครกรัมเท่านั้นเอง หลุมดำมี 3 ชั้น หลุมดำจะหน้าตาเหมือนหมูสามชั้นหรือเปล่า หยอกหยอกขอเล่นมุกหน่อย หลุมดำประกอบไปด้วยภาวะเอกฐาน ขอบฟ้าเหตุการณ์ภายนอกและภายใน จุดศูนย์กลางของหลุมดำเรียกว่าภาวะเอกฐาน นี่คือบริเวณที่มวลทั้งหมดถูกบีบอัดลงจนเหลือปริมาตรเกือบเท่ากับศูนย์ ดังนั้นภาวะเอกฐานจึงมีความหนาแน่นเกือบอนันต์ และสร้างแรงโน้มถ่วงมหาศาล ขอบฟ้าเหตุการณ์ภายในหรือชั้นกลาง คือบริเวณที่วัตถุต่างๆไม่สามารถหลบหนีแรงโน้มถ่วงของมันได้ มันจะผลักวัตถุไปที่ศูนย์กลางของหลุมดำที่แรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งที่สุด ขอบฟ้าเหตุการณ์ภายนอกเป็นชั้นนอกสุดซึ่งวัตถุยังคงหลบหนีได้จากแรงโน้มถ่วงของหลุมดำ แรงดึงดูดบนชั้นนี้ไม่แรงเท่ากับจุดศูนย์กลางหรือชั้นกลาง หลุมดำมีขนาดเล็กเพียง 0.1 มิลลิเมตร หลุมดำสามารถมีมวลที่เล็กเท่ากับดวงจันทร์ของโลก และมีมวลมหาศาลถึง 10,000 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ มวลของมันเป็นสัดส่วนกับขนาดของขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งวัดเป็นรัศมีสวาซิล คือรัศมีที่ความเร็วหลบหนีเท่ากับความเร็วแสง รัศมีสวาซิลของโลกมีขนาดเท่ากับหินอ่อน ซึ่งหมายความว่าคุณต้องบีบอัดโลกให้มีขนาดเท่ากับหินอ่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนมันเป็นหลุมดำ ยิ่งกว่านั้น คือไม่มีหลุมดำใดที่มีขนาดเล็กอย่างอนันต์ มวลต่ำสุดมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับมวลพลังค์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 22 ไมโครกรัมนั่นเอง หลุมดำหมุนรอบแกน เมื่อดาวฤกษ์ยุบตัวลงในสู่พื้นที่ขนาดเล็กมาก มันยังคงเก็บมวลทั้งหมดนั้นไว้ เพื่อรักษาโมเมนตัมเชิงมุม อัตราการหมุนของหลุมดำจะเร็วขึ้นอย่างมาก ขณะที่หลุมดำหมุน มวลของมันทำให้กาลอวกาศใกล้เคียงหมุนไปด้วย บริเวณนี้เรียกว่าเออร์โกสเฟียร์ นี่คือบริเวณนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ ที่มีเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้น ยิ่งขอบฟ้าเหตุการณ์เล็กลงเท่าใด หลุมดำก็จะยิ่งหมุนเร็วขึ้นเท่านั้น หลุมดำสร้างเสียงในอวกาศได้ ในปี 2003 นักดาราศาสตร์ที่ใช้หอดูดาวจันทราเอ็กซ์เรย์ของนาซาได้ตรวจพบคลื่นเสียงหลุมดำมวลมหาศาล ที่อยู่ห่างจากโลก 250 ล้านปีแสง โน้ตเสียงที่พบเป็นส่วนที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบจากเฮหวัตถุในท้องฟ้า เมื่อหลุมดำดึงบางสิ่งเข้ามา ขอบฟ้าเหตุการณ์จะอัดอนุภาคเข้าไปใกล้ความเร็วแสง ทำให้เกิดเสียง กล้องโทรทัศน์บนอวกาศสามารถจับคลื่นเสียงที่เดินทางจากแหล่งกำเนิดหลุมดำมาเป็นเวลาหลายปีแสงแล้ว แต่เสียงไม่สามารถเดินทางในสุญญากาศได้ แล้วเราจะได้ยินเสียงหลุมดำได้อย่างไรล่ะ อันที่จริงอวกาศไม่ใช่สุญญากาศที่สมบูรณ์ มันประกอบไปด้วยอะตอมไฮโดรเจนหลายอะตอม รวมทั้งก๊าซอื่นๆด้วยต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวการสำหรับคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำมากๆ หลุมดำบิดเบือนอวกาศและเวลา เนื่องจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง หลุมดำจึงสามารถบิดเบือนกาลอวกาศในบริเวณใกล้เคียงได้ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ยิ่งคุณเข้าใกล้หลุมดำมากเท่าไหร่ เวลาก็ยิ่งเดินช้าลงเท่านั้น ขอบฟ้าเหตุการณ์คือขอบเขตรอบหลุมดำที่ทุกสสารรวมทั้งแสง สูญเสียความสามารถในการหลบหนี แรงโน้มถ่วงจะคงที่ตลอดขอบฟ้าเหตุการณ์ หลุมดำที่หมุนวนทำให้เกิดเอฟเฟกต์แปลกๆที่เรียกว่าการลากเฟรม ในลักษณะนี้ พื้นที่และเวลาใกล้กับหลุมดำถูกลากวนไปรอบๆ อวกาศลากแรงมากจนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามได้ เป็นการถดถอยที่ไม่สิ้นสุดของการบิดเบือน ซึ่งไม่มีทางที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหยุดทำงานภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ เป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มีความหนาแน่นอนันต์ และปริมาตรเป็นศูนย์ หลุมดำสามารถฆ่าคุณได้อย่างน่าสยดสยอง หากคุณตกลงไปในหลุมดำ ร่างกายของคุณจะถูกยืดออกไปเป็นเกลียวคล้ายสปาเกตตี้ คุณจะถูกบิดเบี้ยวและยืดออกด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาล ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะฉีกคุณออกจากกัน ยืดตัวคุณตั้งแต่หัวจรดเท้า ยิ่งหัวคุณเข้าใกล้หลุมดำมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเคลื่อนตัวเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ส่วนล่างของร่างกายจะอยู่ไกลออกไปและไม่เคลื่อนเข้าหาจุดศูนย์กลางอย่างรวดเร็ว มันจะคล้ายกับเราบีบยาสีฟันออกจากหลอดของมันไหมนะ หลุมดำไม่ได้ดูดทุกสิ่งทุกอย่างลงหลุม ผู้คนมักคิดว่าหลุมดำเป็นสุญญากาศของจักรวาลที่ดูดสสารจากสิ่งรอบตัว เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อย หลุมดำเป็นเหมือนเทหวัตถุบนท้องฟ้าอื่น แต่มีอิทธิพลแรงโน้มถ่วงมหาศาลต่อพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียง แรงดึงดูดนี้ทำให้สสารรอบตัวเร่งตัว ขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าคุณจะแทนที่ดวงอาทิตย์ด้วยหลุมดำที่มีมวลเท่ากัน โลกก็จะไม่ตกลงมา หลุมดำจะมีสนามแรงโน้มถ่วงเท่ากับดวงอาทิตย์ โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นยังโคจรรอบหลุมดำต่อไป ในขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน และเนื่องจากดวงอาทิตย์ไม่ใหญ่พอ ดวงอาทิตย์จะไม่กลายเป็นหลุมดำได้ในอนาคต หลุมดำมวลมหาศาลอาศัยอยู่ใจกลางของกาแล็กซี่ส่วนใหญ่ นักวิจัยเชื่อว่ามีหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ที่แกนกลางของกาแล็กซี่ส่วนใหญ่ รวมทั้งทางช้างเผือกของเราด้วย หลุมดำขนาดใหญ่เหล่านี้จับกาแล็กซี่เข้าด้วยกันในอวกาศ ซากิเซเรียส A หลุมดำใจกลางทางช้างเผือกนี้มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง 4 ล้านเท่า ซากิเซเรียส A อยู่ห่างจากโลกเพียง 26,000 ปีแสง เป็นหนึ่งในหลุมดำเพียงไม่กี่แห่งในจักรวาล ที่นักดาราศาสตร์สามารถเห็นจากการไหลของสสารในบริเวณใกล้เคียงได้ มีหลุมดำจำนวนนับไม่ถ้วนในจักรวาลของเรา กาแล็กซี่ของเราแค่เพียงกาแล็กซี่เดียวมีหลุมดำดาวฤกษ์หรือ Stellar Black Holes มากกว่า 100 ล้านดวง บวกกับ Sagittarius A มวลมหาศาลที่แกนกลางของกาแล็กซี่ของเราด้วย ด้วยความที่จักรวาลของเรามีกาแล็กซี่เกือบ 100 พันล้านกาแล็กซี่ และแต่ละกาแล็กซี่ก็ประกอบไปด้วยหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ใจกลางของมัน พร้อมด้วยหลุมดำดาวฤกษ์ขนาดเล็กอีกนับไม่ถ้วน มันก็จะเหมือนกับที่เราพยายามนับจำนวนเม็ดทรายในบนโลกนั่นเอง วัตถุใดๆก็สามารถกลายเป็นหลุมดำได้ ดวงดาวไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะกลายเป็นหลุมดำได้ในท้ายที่สุด ในทางทฤษฎีแล้วนั้น วัตถุในอวกาศอะไรก็ตาม สามารถเปลี่ยนเป็นหลุมดำได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณลดขนาดของดวงอาทิตย์ลงเหลือ 6 กิโลเมตร โดยที่ยังคงมวลของมันเอาไว้ มันจะกลายเป็นหลุมดำ ความหนาแน่นของมันจะไปถึงระดับดาราศาสตร์ ที่จะทำให้แรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ทฤษฎีเดียวกันนี้สามารถนำไปใช้กับโลกของวัตถุอื่นๆ เช่น มือถือ รถยนต์ หรือแม้กระทั่งร่างกายของคุณเอง อย่างไรก็ตาม เรายังไม่ทราบเทคนิคใดๆที่สามารถลดระดับมวลให้เหลือจุดเล็กๆอย่างอนันต์ได้ โดยที่ยังคงรักษามวลของวัตถุไว้ 100% ท้ายที่สุดแล้วหลุมดำก็จะจางหายไป ในปี 1974 สตีเฟน ฮอว์กิงได้ตั้งทฤษฎีว่าหลุมดำแผ่อนุภาคโฟตอนจำนวนเล็กน้อย ซึ่งทำให้พวกมันค่อยๆสูญเสียมวลและหายไปตามกาลเวลา กระบวนการระเหยนี้มีชื่อว่า Hawking Radiation การแผ่รังสีวัตถุสีดำนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเอฟเฟกต์ควอนตัมใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ เนื่องจากกระบวนการนี้ช้าอย่างไม่น่าเชื่อ มีเพียงหลุมดำที่เล็กที่สุดเท่านั้น ที่จะมีเวลาระเหยอย่างสมบูรณ์ในช่วง 13.8 พันล้านปี อายุของจักรวาล หลุมดำมวลมหาศาลเป็นตัวกำหนดจำนวนดาวในกาแล็กซี่ มีความสัมพันธ์ระหว่างกันของหลุมดำกับจำนวนดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ หากมีจำนวนดวงดาวหรือดาวฤกษ์มากจนเกินไป จะทำให้กาแล็กซี่ร้อนเกินกว่าจะมีสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการได้ งานวิจัยสมัยใหม่แสดงให้เห็นว่าหลุมดำมวลมหาศาลควบคุมการก่อตัวของดวงดาวในกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ได้อย่างไร การนำเนิดดวงดาวในกาแล็กซี่มวลสูงที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้นขึ้นอยู่กับมวลของหลุมดำมวลมหาศาลที่อยู่ตรงกลางกาแล็กซี่นั่นเอง หลุมดำคือแหล่งพลังงานขนาดยักษ์ หลุมดำสร้างพลังงานได้มากกว่าดาวขนาดเล็กอย่างเช่นดวงอาทิตย์ เนื่องจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงมีสูงมากใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ สสารที่อยู่ใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์จะโคจรเร็วกว่าสสารที่อยู่ขอบฟ้าภายนอก ก็คือชั้นนอกของหลุมดำ สสารเคลื่อนที่เร็วมากจนร้อนถึงหลายล้านองศาเซลเซียส เปลี่ยนมวลเป็นพลังงานในรูปของรังสีหรือเรียกว่ารังสีวัตถุดำ หลุมดำสามารถเปลี่ยนมวล 10% เป็นพลังงานได้ นักวิจัยยังได้ตรวจสอบด้วยว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะใช้พลังงานจากหลุมดำนี้เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าหรือพลังงานที่ใช้ในยานอวกาศเอาไว้ท่องจักรวาลนั่นเอง หลุมดำสามารถสร้างจักรวาลใหม่ได้ เนี่ยฟังดูบ้าแต่นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าหลุมดำสามารถเปิดจักรวาลใหม่ได้ จักรวาลของเราอาจเกิดในหลุมดำและหลุมดำในจักรวาลของเราอาจจะทำให้เกิดจักรวาลใหม่ได้ เพื่อจะสามารถอธิบายให้เข้าใจในกระบวนการที่ว่านี้ ให้นึกภาพจักรวาลในปัจจุบันของเรา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีสาเหตุหลายอย่างที่นำมารวมกันเพื่อสร้างชีวิต หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของเงื่อนไข สาเหตุและเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เพียงเล็กน้อย สิ่งต่างๆในจักรวาลและอวกาศจะไม่เหมือนเดิม ในทางทฤษฎีภาวะเอกฐาน สามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเหล่านี้ทำให้เกิดจักรวาลใหม่ที่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยได้
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I